คนไทยหันมาสนใจคดีปราสาทพระวิหารอีกครั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เดือนเมษายน ครั้งนั้นกัมพูชาขอให้ศาลโลกนั้นตีความคำวินิจฉัยของศาลโลกซึ่งเคยตัดสินมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า วันนี้ผมอยู่กับ คนที่ทำคดีนี้ตั้งแต่เรียกว่าคำร้องของกัมพูชาไปถึงศาลโลกที่กรุงเฮก ท่านทูตวีระชัย พลาดิศัย สวัสดีครับท่านทูตครับ
สวัสดีครับ
การต่อสู้คดีในครั้งนั้นเรียกว่าเป็นคำไม่ใช่คดีที่เรียกว่าเป็นคดีเริ่มต้นใหม่ถูกต้องไหมฮะแต่เป็นคำขอของกัมพูชาให้ตีความคำวินิจฉัยของศาลโลก
ครับ เป็นคำขอให้ตีความคำตัดสินเก่าที่ออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า ครับ
ครับฮะคำตัดสินในครั้งนั้นก็พูดถึงพื้นที่ของปราสาทพระวิหารแต่มันก็ยังไม่ชัดเจนมันมีเหตุผลอะไรที่กัมพูชาเขาขอให้ เราต้องกลับมาสนใจตรงนี้และศาลโลกต้องกลับมาสนใจตรงนี้เพราะว่ามันเกิดการพิพาทกัน อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ก็กัมพูชาเขาคิดว่าเห็นไม่ตรงกันเท่านั้นนะครับ
อืมอืม
ก็เลยไปขอให้ศาลตีความครับ
ครับกระบวนการของศาลตีความตรงนี้ ตอนที่ท่านทูตได้รับแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าทีมเข้าไปต่อสู้คดี ใช้ตรงไหนการเตรียมเอกสารหลักฐานต่างๆเพื่อสำหรับต่อสู้คดีเนี่ยยุ่งยากขนาดไหน
ครับ ก็ยุ่งครับ เพราะว่า เอ่อ เป็นคดีที่ตัดสินไปตั้งแต่ ห้าสิบ ปีที่แล้วนะฮะ
อืม
ข้อเท็จจริงต่างๆก็เกิดเพิ่มขึ้นมาใน ห้าสิบ ปีนี้ก็มากมายมหาศาล
ครับ
แล้วนอกจากนั้นในการตีความ เอ่อ คำตัดสินเดิมก็ต้องไปค้นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับคดีเดิมอีกมากมายมหาศาลเช่นกัน
ครับ ครับ
ก็ศาลก็เข้าใจก็ได้ให้เวลาเรามาเยอะนะครับ
อือฮึ
ก็ขั้นตอนตอนนี้เราอยู่ในระหว่างที่เรียกว่าเสร็จขั้นตอนทางด้านข้อเขียนไปแล้ว
ครับ
กำลังจะไปสู่ขั้นตอนทางด้าน เอ่อ วาจา
ครับ
ขั้นตอนทางข้อเขียนแต่ละฝ่ายก็ได้ยื่นเอกสารให้ศาลไปคนละสองรอบนะครับ
ครับ ฮะ
เอ่อ <coughs> เอกสารนั้นศาลก็คงกำลังศึกษาอยู่ และขณะนี้ศาลก็ได้กำหนดให้แล้วว่าปีหน้านะครับ เอ่อ วันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า เมษายน ก็จะให้มีการพิจารณาทางวาจาที่ศาลโลกณกรุงเฮกนะครับก็จะเป็นการไปให้การต่อศาลนะครับ
ครับ อืม ครับฮะหมายว่าคนไทยทุกคนจะต้องหันกลับไปสนใจศาลโลกอีกครั้งในวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า เมษายนนี้ เป็นการแถลงด้วยวาจา
ครับ
แล้วความ จากกระบวนการจากตรงนั้น ขั้นตอนของศาลกำหนดไว้ว่าไงว่าจากเมษาแล้วคำตัดสินเนี่ยคาดว่าจะออกมาเมื่อเมื่อไหร่
ครับ คือเราไม่ ไม่ทราบหรอกครับ อันนี้ขึ้นกับดุลพินิจของศาลว่าจะตัดสินเมื่อไหร่แต่จากการศึกษาสถิติก็พบว่าศาลโดยทั่วๆไปในศาลโลกเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ
ครับ
หก เดือนหลังจากที่ เอ่อ พิจารณาทางวาจาเสร็จนะครับ ซึ่งในกรณีของเราก็น่าจะตกในช่วงประมาณปลายปี
อืม
ผมคิดว่าไม่น่าจะเกินช่วงกลางธันวาปีหน้านะครับ
กลางธันวาปีหน้าคนไทยก็จะได้เห็นว่าคำตัดสินของศาลโลกในกรณีของพระวิหารนั้นจะออกมาอย่างไรแต่แน่นอนครับคำตัดสินของศาลจะออกมาอย่างไรก็ไม่สำคัญเท่ากับว่า ความสัมพันธ์ระหว่างของประเทศเพื่อนบ้าน ที่จากนี้ไป ถ้าเผื่อว่าคำตัดสินจะออกมารูปแบบใดก็ตาม ถ้าออกมาแล้วสองประเทศนี้นำมาสู่จุดที่เห็นด้วยกัน เห็นพ้องต้องกัน แล้วเดินไปสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็น่าจะเป็นทางออกที่ทุกคนก็อยากจะเห็น นี่เป็นสิ่งที่ผม สรุปคาดการเอาไว้ล่วงหน้าหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าสิ่งที่คนไทยอยากจะเห็นจากนี้ไปสำหรับคดีพระวิหารน่าจะเป็นแนวทางนี้